คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกการเงิน บางครั้งไม่ได้มาพร้อมกับเสียงดัง ไม่ได้มาพร้อมกับการประชุมใหญ่หรือคำประกาศอย่างเป็นทางการ แต่กลับเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่แทรกเข้ามาในชีวิตประจำวันของเราแบบแทบไม่รู้ตัว คุณลองนึกภาพตามนะครับ แม่ค้าขายผักที่ตลาดชายแดน เธอเคยต้องรับเงินสดเป็นกองจากนักท่องเที่ยวหรือพ่อค้าคนกลาง ต้องนับ ต้องตรวจ ต้องแลกเงิน แล้วก็เสี่ยงจะโดนปลอม แต่วันนี้เธอกลับสามารถกดโทรศัพท์มือถือของตัวเอง รับเงินได้ทันทีจากคนที่อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของโลกใหม่ ที่กำลังจะเปลี่ยนโครงสร้างทั้งภูมิภาค คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ปัญหาที่ซ่อนอยู่จริง ๆ มันไม่ใช่เพียงการจ่ายเงินที่ยุ่งยาก แต่มันคือการผูกขาดของเงินตราต่างประเทศ ที่เข้ามากำหนดเกมการค้าในบ้านเรา การที่การค้าชายแดนของอาเซียนส่วนใหญ่ต้องผ่านเงินสกุลที่ สามทำให้ประเทศเล็กๆ อย่างเรากลายเป็นเพียงผู้ตาม ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ต้องใช้เวลา และที่สำคัญ เราถูกบังคับให้เล่นในกติกาที่คนอื่นวางเอาไว้ แล้วคุณคิดไหมครับว่า หากวันหนึ่งเราสามารถกำหนดกติกาเองได้ การค้าของไทยจะพุ่งไปถึงระดับไหน ปัญหามันชัดเจนครับ การค้าชายแดนที่ควรจะเป็นช่องทางทำมาหากินที่คล่องตัวที่สุด กลับกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่ถูกบีบรัดด้วยกติกาเก่า คุณผู้ฟังลองจินตนาการว่ารถบรรทุกสินค้าจากไทยกำลังจะข้ามไปฝั่งกัมพูชา สินค้าพร้อม คนพร้อม แต่เงินกลับติดอยู่กับระบบการแลกเปลี่ยนที่เชื่องช้า และต้องผ่านมือใครอีกหลายทอทำไมเราต้องเสียเวลา เสียต้นทุน โดยที่รายได้จริง ๆ หลุดหายไปกับค่าธรรมเนียม และอำนาจของเงินสกุลที่ไม่ใช่ของเรา ความขัดแย้งนี้ชัดเจนครับ ระหว่างสิ่งที่เราต้องการ คือการค้าเสรีที่ไร้พรมแดน กับสิ่งที่ระบบเก่ายังคงยัดเยียดให้ คือการต้องอ้อมไปใช้เงินของประเทศใหญ่ ทุกครั้งที่เราจ่ายเงิน ทุกครั้งที่เราแลกเปลี่ยน เหมือนเรากำลังยอมรับการควบคุมที่มองไม่เห็น แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความรู้สึกอึดอัดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับไทย แต่เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วทั้งอาเซียน แต่เบื้องหลังความขัดแย้งนี้กำลังมีการเปิดเผยที่น่าตื่นตะลึงครับ ไทยเริ่มต้นขยับก่อนใคร เราไม่ได้รอให้ใครมากำหนดเกมอีกต่อไป การสร้างระบบชำระเงินข้ามพรมแดน หรือที่เรียกกันว่าการเชื่อมโยงการโอนเงินระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน มันคือก้าวแรกที่ทำให้เงินบาทของเรา ก้าวข้ามชายแดนได้โดยไม่ต้องพึ่งเงินสกุลที่ สาม และนั่นหมายความว่าไทยกำลังหยิบกุญแจสำคัญขึ้นมา ถือไว้ในมือเพื่อปลดล็อกการค้าให้ลื่นไหล คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เรื่องนี้มันเหมือนการเปิดประตูใหม่ทั้งบาน เงินบาทที่เคยเป็นแค่สกุลเงินในประเทศกำลังเดินออกไปข้างนอก โดยมีระบบรองรับ ไม่ว่าจะเป็นการค้ากับลาว กัมพูชา หรือมาเลเซีย การจ่ายเงินจากมือถือฝั่งไทยไปเข้ากระเป๋าฝั่งตรงข้าม มันเกิดขึ้นได้จริงแล้ว และที่น่าสนใจคือ ประชาชนทั่วไปเป็นคนรู้สึกถึงพลังนี้ก่อนใคร ไม่ใช่นักการเมือง ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ระดับสูง แต่เป็นแม่ค้า เป็นคนทำงานเล็กๆ ที่เริ่มเห็นว่าชีวิตของเขาง่ายขึ้น แล้วคุณคิดไหมครับว่า หากชีวิตเล็กๆ หลายล้านชีวิตเริ่มง่ายขึ้นพร้อมๆกัน เศรษฐกิจระดับประเทศจะพุ่งไปไกลแค่ไหน นี่แหละครับคือจุดพลิกที่หลายคนมองไม่เห็น แต่มันยังมีจุดหักมุมที่คุณอาจไม่ทันคิด คุณลองย้อนมองว่าการที่ไทยเริ่มก้าวแรก อาจทำให้เพื่อนบ้านไม่ได้มองเราเหมือนเดิมอีกต่อไป จากเดิมที่ไทยคือเพียงผู้ค้ารายหนึ่ง วันนี้ไทยกำลังเป็นเจ้าของระบบกำลังวางโครงสร้างที่ประเทศอื่นต้องเข้ามาเชื่อม นั่นหมายถึงอำนาจที่ซ่อนอยู่ อำนาจที่ไม่ได้มาจากทหาร ไม่ได้มาจากการเมือง แต่มาจากเส้นทางการเงินที่เงียบและแน่นหา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าการควบคุมระบบการเงินคือการควบคุมการเต้นของหัวใจประเทศ ถ้าเงินไหลได้สะดวก ประเทศนั้นหายใจได้สะดวก ถ้าเงินติดขัด ประเทศนั้นก็เหมือนคนที่หายใจไม่ออก และตอนนี้ไทยกำลังทำให้ตัวเองเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่ประเทศรอบๆต้องพึ่งพา นี่คือจุดที่เราไม่อาจมองข้ามครับ มันไม่ใช่แค่ความสะดวกของแม่ค้าในตลาด แต่มันคือเกมยักษ์ที่กำลังเล่นกันเงียบๆ แล้วไทยกำลังถือไพ่สำคัญ คุณพร้อมแล้วหรือยังครับ ที่จะมองโลกการเงินไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนนี้ มันคือก้าวแรกของอาเซียนไร้พรมแดน แล้วถ้าไทยยังเดินต่อไปในเส้นทางนี้ อนาคตที่คุณจะได้เห็น อาจไม่ใช่แค่การค้าเสรี แต่เป็นการเงินเสรีที่เปลี่ยนชะตาทั้งภูมิภาค และนี่แหละครับคือการเชื้อเชิญที่ผมอยากฝากถึงคุณ อย่ามองการโอนเงินเล็ก ๆ ว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะทุกธุรกรรมเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นวันนี้ อาจเป็นการเขียนกติกาใหม่ของโลกที่ลูกหลานเราจะต้องอยู่ในวันพรุ่งนี้ คุณผู้ฟังพร้อมแล้วหรือยังครับ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่คุณโอนเงินจากมือถือไปยังอีกคนหนึ่ง มันเหมือนการกดสวิตช์เล็กๆ ที่เชื่อมต่อโลกเข้าหากัน แต่ถ้าสวิตช์นั้นไม่ใช่แค่ในประเทศ แต่เชื่อมออกไปยังอีกประเทศหนึ่งทันที คุณคิดไหมครับว่ามันจะเปลี่ยนเกมได้ขนาดไหน สิ่งที่หลายคนไม่เคยเห็นคือกลไกของระบบชำระเงินข้ามพรมแดน ที่กำลังค่อยๆทำงานอยู่เบื้องหลัง มันเหมือนสายเลือดที่หล่อเลี้ยงร่างกาย ไม่มีใครมองเห็น แต่ถ้าขาดไปแม้เสี้ยววินาที ทุกอย่างจะหยุดชะงัก ปัญหาที่ผ่านมาคือ การโอนเงินระหว่างประเทศต้องใช้เวลาหลายวัน ต้องผ่านหลายสถาบัน ต้องแลกสกุลเงิน ต้องเสียค่าธรรมเนียมมากมาย และที่สำคัญ มันทำให้ผู้ขายเล็กๆ กลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบเสมอ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ความไม่เป็นธรรมตรงนี้มันหนักแค่ไหน สมมติคุณเป็นพ่อค้าขายผลไม้ที่อรัญประเทศ คุณต้องการส่งทุเรียนไปฝั่งกัมพูชา แต่เงินค่าทุเรียนของคุณกว่าจะโอนมาถึง กลายเป็นว่าต้นทุนมันถูกกินหายไปกับค่าธรรมเนียมและเวลาที่สูญเปล่า คุณทำเงินหนัก แต่ไม่ได้รับเต็มที่ เพราะเงินไปติดอยู่กับระบบที่ไม่เคยออกแบบมาเพื่อคุณเลย นี่คือความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่ระหว่าง สิ่งที่คนค้าขายต้องการคือ ความเร็ว ความตรงไปตรงมา กับสิ่งที่ระบบเก่าบังคับให้ยอม คือความล่าช้า ความสูญเสีย และการพึ่งพาเงินสกุลที่ สาม คุณคิดไหมครับว่าทำไมเราต้องยอมให้เงินของเราเดินทางอ้อมโลก ทั้งที่คนซื้อกับคนขาย ยืนอยู่แค่คนละฝั่งของเส้นพรมแดน แต่ความจริงกำลังถูกเปิดเผย ระบบใหม่ที่เรียกว่าการโอนเงินแบบเรียลไทม์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านกำลังเกิดขึ้นจริงแล้ว คุณผู้ฟังลองนึกภาพนะครับ คนลาวยืนอยู่ฝั่งเวียงจันทร์ จ่ายค่าของด้วยมือถือ เงินเข้ากระเป๋าคนไทยฝั่งหนองคายทันที ไม่มีตัวกลาง ไม่มีความล่าช้า ไม่มีความสูญเสีย มันเหมือนการก้าวข้ามกำแพงที่มองไม่เห็น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เพียงแค่การโอนเงินหลักร้อย มันคือสัญญาณของพลังระดับชาติ เพราะถ้าคนทั่วไปเริ่มใช้มากขึ้นเรื่อยๆ ระบบนี้จะกลายเป็นรากฐานใหม่ของการค้าข้ามพรมแดนทั้งหมด และเมื่อรากฐานถูกสร้างขึ้นแล้ว อำนาจการควบคุมก็จะเปลี่ยนมือ จากระบบเก่าที่อยู่ไกลตัว กลับมาสู่ภูมิภาคของเรา แต่มันมีจุดหักมุมครับ การที่ระบบนี้ทำงานได้จริง ต้องอาศัยการเชื่อมต่อของธนาคารกลางหลายประเทศ คุณลองคิดดูว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ การที่ธนาคารกลางไทยจับมือกับธนาคารกลางกัมพูชา ลาว มาเลเซีย หรืออินโดนีเซีย มันคือการสร้างเส้นทางลับที่ไม่เคยมีมาก่อน และเส้นทางนี้กำลังถูกใช้เพื่อปลดพันธนาการของดอลลาร์ที่ครอบงำมานาน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า แค่ระบบการหักบัญชีอัตโนมัติที่ทำงานเบื้องหลัง มันสามารถลดเวลาโอนเงินจากหลายวัน เหลือไม่กี่วินาที ลดต้นทุนจากหลายร้อยบาท เหลือไม่กี่บาท และที่สำคัญ มันทำให้ผู้ค้าขายเชื่อมั่น ว่าทุกบาทที่โอนนั้นถึงมือจริง ไม่หายไปกับค่าธรรมเนียมหรือกฎที่คนอื่นวางไว้ นี่แหละครับ คือพลังที่ซ่อนอยู่ในระบบกลไกการชำระเงินข้ามพรมแดน และมันไม่ได้หยุดอยู่แค่การค้ารายเล็กนะครับ แต่มันกำลังปูทางไปสู่การค้าข้ามภูมิภาคที่ใหญ่ขึ้น คุณผู้ฟังพร้อมหรือยังครับที่จะจินตนาการถึง โลกที่เงินไม่ถูกกำหนดด้วยระบบล้าหลังอีกต่อไป โลกที่พ่อค้าแม่ค้าตัวเล็กๆ จะมีพลังไม่ต่างจากผู้ค้ารายใหญ่และโลกที่ไทยกำลังถือกุญแจอยู่ในมือ และกำลังเปิดประตูให้ทั้งภูมิภาคเดินตาม และคำถามที่ผมอยากฝากนะครับ คุณจะยอมให้ระบบเก่ายังคงขังคุณไว้ หรือคุณจะเลือกก้าวไปสู่โลกใหม่ ที่เงินสามารถไหลได้อิสระเหมือนลมหายใจของเรา
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าเส้นเลือดจริง ๆ ของเศรษฐกิจชายแดน ไม่ใช่รถบรรทุก ไม่ใช่สินค้าที่กองเต็มโกดัง แต่คือเงินที่หมุนเวียนอยู่ในทุกการซื้อขาย และเงินนี่แหละครับ ที่เคยทำให้ผู้ค้ารายเล็กต้องเหนื่อย ต้องเสี่ยง และต้องเสียเปรียบมาโดยตลอด ลองนึกภาพตามนะครับ แม่ค้าขายเสื้อผ้าที่ตลาดปอยเปต เมื่อก่อนต้องรับเงินสดเป็นดอลลาร์หรือเงินท้องถิ่น เธอไม่เคยมั่นใจเลยว่าเงินที่อยู่ในมือปลอดภัยหรือเปล่า บางครั้งก็เจอเงินปลอม บางครั้งต้องเสียค่าธรรมเนียมแลกเงินสูงจนแทบไม่เหลือกำไร แต่วันนี้เจอเพียงยกมือถือขึ้นมา ลูกค้าฝั่งไทยกดจ่าย เงินเข้ากระเป๋าทันทีแบบไม่ต้องถือข้ามพรมแดน นี่คือความต่างที่เหมือนยกภูเขาออกจากอก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนให้ทั้งระบบการค้าชายแดน มันทำให้ความเสี่ยงของพ่อค้าแม่ค้าลดลง ทำให้ความเชื่อมั่นของลูกค้าเพิ่มขึ้น และที่สำคัญ มันสร้างความรู้สึกว่าการค้าขายที่เคยถูกจำกัดด้วยเส้นเขตแดนกำลังหลุดพ้นไปทีละก้าว ความขัดแย้งที่เคยมีอยู่คือ ชายแดนเคยเป็นกำแพงล่องหน ที่บังคับให้เงินต้องเดินทางอย่างยากลำบาก คนขายอยากได้เงินเร็ว คนซื้ออยากจ่ายง่าย แต่กลับต้องติดอยู่กับระบบแลกเปลี่ยนที่กินเวลาและกินกำไร นี่คือสิ่งที่กดทับผู้คนมานานจนบางครั้งทำให้การค้าชายแดนเติบโตได้ไม่เต็มศักยภาพ แต่สิ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาคือ ระบบการชำระเงินข้ามพรมแดนกำลังรื้อกำแพงนั้นออกทีละก้อน คุณลองคิดดูครับ จากการขายผลไม้ตะกร้าเดียวที่ฝั่งลาว เงินเข้าสู่บัญชีฝั่งไทยทันที นี่ไม่ใช่แค่ธุรกรรมเล็กๆ แต่มันคือสัญญาณว่าอนาคตใหม่มาถึงแล้ว คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เรื่องนี้ไม่ได้เปลี่ยนแค่เศรษฐกิจ มันเปลี่ยนความรู้สึกของผู้คนด้วย แม่ค้าเล็กๆ ที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไร้พลัง กลับเริ่มมั่นใจว่าเธออยู่ในเกมเดียวกับผู้ค้ารายใหญ่ ความมั่นใจแบบนี้แหละครับ ที่จะสะสมกลายเป็นพลังทางสังคม เพราะเมื่อผู้คนเชื่อมั่นในระบบ พวกเขาก็จะกล้าแลกเปลี่ยน กล้าลงทุน และกล้าขยายกิจการ แต่ยังมีจุดพลิกที่น่าคิดครับ การที่ระบบนี้ขยายไปเรื่อยๆ มันไม่ได้หยุดอยู่ที่ตลาดเล็กๆ ตามชายแดนเท่านั้น แต่จะค่อยๆ กลืนเข้าสู่ระบบการค้าทั้งภูมิภาค และใครที่เป็นเจ้าของระบบ ใครที่วางกติกา คนคนนั้นจะมีอำนาจเงียบในการกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจในอนาคต คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า วันนี้ไทยกำลังเป็นคนถือกุญแจ ระบบที่เกิดขึ้นนี้ทำให้บาทไทยไม่ใช่แค่เงินที่ใช้ในบ้าน แต่เริ่มกลายเป็นสกุลเงินที่เพื่อนบ้านคุ้นเคยและไว้ใจ และถ้าแนวโน้มนี้ยังดำเนินต่อไป เงินบาทอาจไม่ใช่เพียงสกุลเงินของประเทศ แต่จะเป็นเหมือนสะพานเชื่อมทั้งภูมิภาค นี่แหละครับคือแรงสั่นสะเทือนที่จริงที่การค้าชายแดนได้รับ มันไม่ใช่แค่การทำให้แม่ค้าในตลาดสะดวกขึ้น แต่มันคือการสร้างโครงสร้างใหม่ของเศรษฐกิจที่เปลี่ยนทั้งภูมิภาค และคำถามที่ผมอยากฝากไว้คือ คุณจะยังมองชายแดนเป็นเพียงเส้นแบ่งแผนที่อยู่หรือเปล่า หรือคุณจะเริ่มมองมันเป็นประตูที่กำลังเปิดกว้างให้โอกาสใหม่ๆไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าเกมที่ทรงพลังที่สุดในโลกนี้ ไม่ได้เล่นกันด้วยปืน ไม่ได้วัดกันด้วยกำลัง แต่เล่นกันด้วยกติกาที่ใครสักคนวางไว้ และบังคับให้ทุกคนต้องเดินตาม นี่แหละครับ คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอาเซียน ตลอดเวลาที่ผ่านมา เรามักมองว่าไทยเป็นเพียงผู้เล่นตัวหนึ่งในภูมิภาค แต่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว เพราะเรากำลังสร้างระบบการเงินข้ามพรมแดน ที่ไม่ใช่แค่เพื่ออำนวยความสะดวก แต่เพื่อวางกติกาใหม่ทั้งสนาม คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าเมื่อไทยจับมือกับธนาคารกลางของเพื่อนบ้าน เชื่อมต่อการชำระเงินแบบเรียลไทม์มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ความร่วมมือด้านเทคนิค แต่มันคือการส่งสัญญาณว่า ใครที่กำหนดเส้นทางของเงิน ใครที่สร้างมาตรฐานการโอน ใครคนนั้นคือผู้กำหนดอำนาจที่แท้จริง ความขัดแย้งจึงเริ่มชัดขึ้น ไทยกำลังถูกจับตามมองจากหลายประเทศ บางประเทศเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะเข้ามาเชื่อมโยง แต่บางประเทศกลับรู้สึกว่ากำลังถูกท้าทาย โดยเฉพาะประเทศที่เคยคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางการเงินในภูมิภาค คุณลองคิดดูครับ ถ้าระบบใหม่ที่ไทยสร้างขึ้นทำให้ผู้ค้าและนักลงทุนเลือกใช้เงินบาท แทนที่จะอ้อมไปใช้เงินสกุลใหญ่ ประเทศเหล่านั้นจะยังยอมรับได้อยู่หรือเปล่า คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เบื้องหลังความเงียบนี้คือการต่อสู้เชิงยุทธศาสตร์ สิงคโปร์ มาเลเซีย และอินโดนีเซียต่างพยายามผลักดันระบบการเงินของตนเอง แต่การที่ไทยก้าวออกมาถือหางเสือก่อน มันทำให้เรามีสิทธิ์เขียนกติกาที่ทุกคนต้องเล่นตาม โดยไม่ต้องประกาศเสียงดัง แต่อำนาจมันค่อยๆ ซึมลึกเข้าไปในทุกธุรกรรม การเปิดเผยครั้งสำคัญคือ นี่ไม่ใช่เรื่องของการค้าขายรายวัน แต่มันคือการสร้างโครงสร้างอำนาจระยะยาว ถ้าเงินบาทกลายเป็นสกุลหลักที่เพื่อนบ้านใช้บ่อยที่สุด ไทยก็จะมีบทบาทเหมือนหัวใจของระบบ เลือดที่หล่อเลี้ยงทั้งภูมิภาคต้องไหลผ่านเส้นเลือดของเรา แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า จุดหักมุมคืออำนาจแบบนี้ไม่ได้มาพร้อมเสียงปรบมือ แต่มาพร้อมแรงกดดันมหาศาล ถ้าไทยก้าวผิดพลาด ความเชื่อมั่นอาจหายไปในพริบตา แต่ถ้าไทยก้าวอย่างมั่นคง ระบบนี้จะยิ่งทำให้เราแข็งแรงขึ้นจนไม่มีใครมองข้ามได้ นี่คือเกมที่เงียบ แต่หนักหน่วง เกมที่ไม่ได้วัดกันว่าใครมีทหารกี่กอง แต่ใครสามารถสร้างกติกาที่คนอื่นต้องยอมใช้ และตอนนี้ไทยกำลังวางหมากที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ทางการเงินของภูมิภาค และคำถามที่ผมอยากทิ้งไว้กับคุณคือ คุณมองเห็นหรือยังว่า การถือเงินในกระเป๋าคุณทุกวันนี้ มันไม่ใช่เพียงกระดาษพิมพ์สี แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจ และถ้าวันหนึ่งเงินบาทกลายเป็นสกุลหลักของอาเซียนจริง ๆ คุณจะอยู่ในประเทศที่ถือไพ่เหนือกว่าทั้งเกมหรือเปล่า
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งอาเซียนสามารถโอนเงินข้ามประเทศกันได้อย่างเสรี โดยไม่ต้องผ่านเงินสกุลที่ สาม อีกต่อไป โลกที่คุณคุ้นเคยจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ลองนึกภาพครับพ่อค้าข้าวไทยที่เคยต้องรอเงินจากผู้ซื้อในเวียดนามเป็นวันๆจู่ๆก็สามารถรับเงินได้ทันทีในไม่กี่วินาที หรือแม่ค้าผลไม้ที่ชายแดนไม่ต้องกังวลเรื่องเงินปลอมอีกต่อไป เธอรับเงินผ่านมือถือ เงินบาทเข้ากระเป๋าอย่างตรงไปตรงมา นี่คือภาพอนาคตที่กำลังเกิดขึ้นจริงแล้ว ความขัดแย้งใหญ่ที่เรากำลังเจอคือ การพึ่งพาดอลลาร์ที่ทำให้ทุกประเทศในภูมิภาคเหมือนถูกผูกมัดไว้กับระบบที่คนอื่นสร้าง เราอยากค้าขายกันเอง แต่กลับต้องอ้อมไปใช้เงินของอีกประเทศหนึ่ง นี่คือพัฒนาการที่บีบให้ต้นทุนสูงขึ้น และทำให้เราไม่เคยเป็นเจ้าของเกมการเงินของตัวเอง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าการเปิดระบบการโอนเงินข้ามพรมแดนไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีใหม่ แต่มันคือการปลดล็อกประตูใหญ่ที่กักขังเราไว้มานาน เพราะเมื่อไทยเริ่มผลักดันให้เงินบาทสามารถไหลข้ามพรมแดนได้โดยตรง เราไม่ได้แค่สร้างความสะดวก แต่เรากำลังเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ แต่เบื้องหลังความหวังนั้นมีจุดหักมุมที่หลายคนยังไม่กล้าพูดออกมา ถ้าวันหนึ่ง อาเซียนสามารถค้าขายกันโดยไม่ต้องพึ่งเงินสกุลใหญ่จริง ๆ มันอาจกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนระดับโลก ประเทศมหาอำนาจที่เคยกำหนดกติกาอาจไม่พอใจ และอาจหาวิธีกดดันเพื่อรักษาอิทธิพลของตัวเอง ขณะเดียวกันเพื่อนบ้านในอาเซียนเองก็อาจเริ่มแข่งขันกันว่า ใครจะเป็นศูนย์กลางที่แท้จริง ไทย สิงคโปร์ หรือมาเลเซีย ใครกันแน่ที่จะได้เสียงนำในเกมนี้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าถ้าระบบนี้เดินหน้าเต็มที่ ความเป็นไปได้ของการสร้างสกุลเงินอาเซียน ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป ลองคิดดูครับ ถ้าเรามีสกุลเงินร่วมที่เชื่อมโยงกันทั้งภูมิภาค เหมือนที่ยุโรปเคยทำกับเงินยูโร อำนาจต่อรองของเรากับโลกจะเปลี่ยนไปขนาดไหน และใครจะยืนอยู่ตรงกลางของวงกลมนี้ คำถามสำคัญคือ ไทยพร้อมหรือยังที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ เพราะการถือกุญแจระบบการเงินข้ามพรมแดน หมายถึงทั้งโอกาสและความเสี่ยง โอกาสที่ทำให้เงินบาทกลายเป็นหัวใจของอาเซียน และความเสี่ยงที่จะถูกแรงกดดันทั้งจากภายในและภายนอก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าวันนี้เราอาจมองแค่ธุรกรรมเล็กๆ ที่คนชายแดนกดโอนเงินกัน แต่ในความเป็นจริง นั่นคือการเขียนเส้นทางใหม่ของประวัติศาสตร์เศรษฐกิจ ถ้าคุณมองลึกเข้าไป จะเห็นว่าทุกการโอน ทุกตัวเลข มันคืออำนาจที่กำลังถูกย้ายมาอยู่ในมือเรา และผมอยากทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้คุณคิด คุณอยากเป็นเพียงผู้ดู ที่นั่งรอให้เกมนี้เดินไปข้างหน้าเอง หรือคุณจะเป็นคนที่เตรียมพร้อม มองเห็นโอกาส และก้าวไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดของอาเซียน ที่กำลังจะทำให้เงินไม่ใช่แค่เครื่องมือซื้อขาย แต่กลายเป็นอาวุธเงียบที่เปลี่ยนอนาคตของทั้งภูมิภาค คุณพร้อมหรือยังครับ ที่จะอยู่ในโลกที่การเงินไร้พรมแดน ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่คือความจริงที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในทุกลมหายใจ